โอเคครับ ก็มาต่อทีนี้เนาะ หลังจากที่เราใส่ผนังเสร็จเรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราก็จะมาสร้างประตูหน้าต่างกันเนาะ อ่า โอเค เราจะมาสร้างประตูก่อนเนาะ เราไปดูในแบบของเขาก็จะเป็น ประตูไม้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ปักบานปักนะครับ ปัก โอเค ทีหนึ่งเนาะ ไปบานเก้าสิบ สองร้อยอ่ะ เราสร้างปกติเนี่ย คือพี่นพจะมี component อยู่แล้วเนาะ พี่เนี่ยก็จะมี component อยู่แล้วนะครับ component อยู่แล้วนะครับโอเคครับ จะมี component ประตูหน้าต่างอยู่แล้วเนาะ ที่ทำทำเอาไว้นะ ทีนี้ อย่างเงี้ยนะครับ ประตูหน้าต่างนะครับ อย่างเงี้ยก็จะมี component อยู่แล้วนะครับ ก็ นะครับแป๊บนึง โอเค ก็จะมี component อยู่แล้วประตูหน้าต่างอันนี้ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันใหม่เนาะโอเค ก่อนอื่นก็ไป ขอ สิ่งที่เราไม่ใช้ก่อนเนาะ ก็สร้างกันเยอะขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ เป็นศูนย์ห้านะครับ ประตู ประตูหน้าต่าง ประตูหน้าต่าง โอเค อ่ะไปปิดเยอะ เยอะที่ไม่เข้าเกี่ยวไปก่อน โอเคอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปรับเยอะ เยอะสุด โอเค เยอะขนาดไม่มี อ่ะไม่เป็นไร โอเค ไปที่ หน้า viewport เนาะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนาะ จะเป็น ไซส์ที่หนึ่งเมตรนะครับหนึ่ง สองจุดสี่ห้า โอเค สองเมตรกับอีกห้าเซนอ่าโอเค แล้วก็ทำวงกบก่อนเนาะเดี๋ยวเช็คความ อ่าหนึ่งเมตร อ่าสองเมตรห้าเซนเนาะก็คือวงกบเขาเนี่ย ใส่เมตรสองจุดห้าโอเค ปุ๊บก็ F นะครับ ศูนย์จุดห้า วงกบเนาะ ลงมานะครับ ปุ๊บก่อนนะครับ ดับเข้าไป ครับ จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์วงกบสองนิ้วคูณสี่นิ้วเนาะ โอเคสองนิ้วคูณสี่นิ้ว ครับ ตั้งสี่เหลี่ยมมาหนึ่ง คลิกเมคกรุ๊ป นะครับ <coughs> ตัวบานนะครับ จะมีความหนาที่สามเซนครึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สามห้าโอเคบานลูกฟักเนาะ บานลูกฟักสี่นิ้วนะครับ ต่อไปนะครับ ทำกรอบเฟรมนะครับศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ประมาณเนาะ จริงแล้วกรอบกรอบตรงนี้มันจะประมาณห้านิ้ว ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ปี้ ปีครับ ศูนย์จุด นี้มันจะมีมิติของ ของ ฝักนิดนึง ก็ประมาณ เซนหนึ่ง ฝักไม่เป็นกระจกใสข้างบนเป็นลูกฟักข้างล่างนะครับ โอเค อ่ะ ปุ๊บ โอ เค เป็นฟักหนึ่งไหม กระจกใสใช่ไหม ปักใน หนึ่ง หนึ่ง เราจะ design นิดนึงแล้วกันให้เป็นลูกฟักสวยๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดห้า โอเค ประมาณนี้ ก็ เข้าไปอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง ก็ สร้างเส้นครับ เป็นลูกฟัก จะมีเฟกขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นลูกฟักแบบนี้ เป็นลูกฟักแบบนี้แล้วกัน ชอบแบบไหนเราไปดูในอันนี้ก็ได้นะ สาธิตวิธีทำ โอเคพาเพื่อนๆทำ บัตรลูกฟัก แต่จริงๆก็ หลักๆก็คือเป็นหน้าต่างอ่ะก็จะประมาณนี้เห็นไหม โอเค ปุ๊บ เราเข้าไปนิดนึง จะมีคิ้ว เข้าไปครับ ไปนิดนึง นี่ มันจะมีสองสองด้านเนาะ เลือกด้านนี้นะครับเลือกเป็น กด N Inner จากด้านนี้ กลางนะครับ ปุ๊บโอเค ปุ๊บก็เราก็จะมาอีกด้านหนึ่ง อ่า จะมาอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ มันเบรกมาลบทิ้งไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปโหลดได้นะ โหลดได้ที่ ที ดี Warehouse ประมาณนี้ คร่าวๆเนาะพี่นพยังไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมากมาย นะครับ ต่อไป ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเค ปักแล้วก็ทีนี้ก็ใส่กระจก กระจก กระจกจะมีความหนาอยู่ห้ามิล ปิดเป็นห้า เป็นกระจก ไว้กึ่งกลาง ก็ใส่ตัวเปิดโปรไฟล์มาก็ได้ครับ ใส่คิวนิดนึง คิว ปรับก่อน จะเห็นว่า ถ้ามัน ถ้ามันไม่ลงลงกรอบนี่เราสามารถที่จะยืดได้เนาะ โอเคประมาณนี้ ก็ดึงเข้าไปข้างใน อ่ะประมาณนี้ รูปปักเนาะ copy มา โอเคแต่จะยางใช่ไหมครับจับเข้าไป สามารถที่จะมูฟมาได้เลย เลือก กดลูกศรขึ้นกดชิปค้างไว้เลือก โอเคใช่ อ่ะใช่เข้าไปข้างใน ใช่ แก้แบบนี้เลย ต้องปิดโปรไฟล์ไว้นะ เพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้เขา มาก โอเค Move กดชิดค้างไว้ กดก่อน กด move โอเค เราก็จะได้ ตัว บานนะครับ โอเคขออนุญาตไปเอาคอมโพเนนต์ลูกบิดมาแล้วกัน จะได้ไม่ต้อง สร้าง สีเป็นบานไม้เลย นะครับ โอเค แล้วก็ขอเอาบิดไปแล้วกัน เพื่อนๆก็ไปโหลดได้นะครับใน ที Warehouse นะครับ โอเค จริงๆตำแหน่งนี้ก็ไปอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง หนึ่งเมตร นะครับ โอเค ประมาณนะครับ ตำแหน่งตัว อ่าโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ติ๊กติ๊กโปรไฟล์ให้ดูมันจะเห็นเป็นเส้น นะครับเห็นไหมอ่า มันจะเห็นเป็นเส้น ที่นกปิดไว้เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มันหนักเนาะ โอเค อ่าอันนี้ใส่ตัวนี้ ใครอยากใส่บานพับใส่อะไรก็ใส่ได้นะ โอเค ตัวนี้นะครับอ๋อเป็นกระจกใสนี่ แบบ เนาะ โอเค ถ้าถ้าจะให้ งานดูมีมิตินะครับ ก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ปรับตรงนี้นิดนึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ประมาณสักสี่มิล ครับ ให้มันมีแกลบนิดนึงเวลามัน render งานมันจะเห็นเส้นเส้นขอบเส้นขอบวงกบประตูนะครับ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยว แค่นี้ครับแล้วก็ make เป็น component อ่าเดี๋ยวใส่กระจกก่อน เลือก glass and material เป็นกระจกใสเขียว กระจกใสนี่แหละอ่ะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเค แล้วก็คลิก เลือกนะครับแล้วก็ make make component นะครับเป็น ประตู ประตู ดี หนึ่ง นะครับ ประตู ดี หนึ่ง โอเค โอเคนี่ครับเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า นะครับเสร็จเรียบร้อยบานประตูเนาะ move to layer ก่อน ไปที่ layer ประตูอ่าน้ำลบทำเป็นศูนย์เก้า เนาะโอเคเพิ่มก่อน เรียบร้อยครับ ก็ได้ประตูบานลูกฟัก นะ ใครจะใส่บานพับก็ใส่นะแต่พี่นมไม่ใส่เดี๋ยวมันหนัก นะครับแต่ถ้าเกิดใส่บานพับปุ๊บเวลาเราทำงาน interior เนาะมันก็จะเห็นชัดเจนแต่ก็ประมาณนี้แหละครับโอเคอ่ะ ขอบคุณครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาทำหน้าต่างกันต่อนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ